สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับเป็นกล้อง Sony A7CR นะครับแล้วก็ตัวกล้อง Sony A7R Mark 5 นะครับแล้วก็ตัวกล้อง Sony A7C Mark 2 นะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าไฟล์แต่ละตัวเนี่ยให้สีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไฟล์แต่ละตัวเนี่ยมีค่า ISO ที่ดันเข้าไปถึงสูงนะเป็นคุณภาพไฟล์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกว่าการ test ของผมในรอบนี้นะครับจะเป็นการ test ทดสอบโดยเป็นภาพนิ่งล้วนนะครับแล้วก็ภาพนิ่งตรงเนี้ยผมได้เซตค่าอุณหภูมิของสีนะครับเป็นที่ 5,500 นะครับของกล้องทั้ง 3 ตัวนะครับเป็นค่าเดียวกันโดยที่ของผมจะไล่ ISO ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยให้ค่าสีต่างๆเป็นยังไงแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็มี noise ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปเนี่ยผมอยากทำให้เพื่อนๆหลายคนนะครับที่มีความสงสัยว่าเอ้ยกล้อง A7C Mark 2 A7CR A7R Mark 5เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะได้เอาไปเป็นการประกอบตัดสินใจได้นะครับว่าจะเลือกซื้อกล้องให้ตรงกับความต้องการที่ตัวเองใช้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้อะไรบ้างแล้วก็ดูอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเลยว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับคลิปนี้นะครับว่าตัวกล้องตัวเนี้ย A7C Mark 2 นะครับเป็นยังไง A7CR เป็นยังไงแล้วก็ A7R5 เป็นยังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหลังจากชมคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องมือ2นะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน OneShot Camera นะครับใครที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวกระจกกันรอยหรือตัวตั้งไฟนะครับสามารถติดต่อเข้าไปดูร้าน OneShot Camera ได้นะครับใน Shopee อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบระหว่าง A7CR กับ A7C Mark 2 นะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัว A7CR ขวามือเป็น A7C Mark 2 นะเพื่อนๆจะเห็นว่าที่ ISO 100 เนี่ยมันทำภาพออกมาได้ดีทั้งคู่เลยแล้วก็สีผิวของภาพนะครับก็จะไม่ค่อยต่างกันผมเซตค่ากล้องนะครับเป็นค่าที่ K 5500 นะแล้วก็เป็นการจัดไฟแบบที่ condition เดียวกันแสงสีก็จะได้ออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับเรามา test กันว่าที่ ISO ต่างๆมันจะเป็นคุณภาพยังไงนะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน ในส่วนของตัว ISO 2000 นะครับทั้งคู่เนี่ยทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยนะสีผิวความละเอียดความคมชัดเนี่ยทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลย เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะแล้วก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่ารู้สึกยังไงกับกล้อง2ตัวนี้ในการเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัว A7R5 ให้ดูด้วยนะในคลิปนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ ISO 2000 นะครับความคมชัดดีทั้งคู่น้อยก็ไม่ค่อยเยอะ ความละเอียดของ 61 ล้านพิกเซลทำได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ clean มากๆสำหรับตัว ISO 2000 นะครับ ต่อมานะครับเป็น ISO 4000 เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าตัว ISO 4000 เนี่ยตัว noise ที่เกิดขึ้นของ A7CR นะครับมันเริ่มเยอะขึ้น แต่มันก็ยังพอยอมรับได้นะ เพราะว่าผมมองว่ามันก็ยังแบบให้สีที่ไม่ได้ผิดเพี้ยนไป ตัว A7C Mark II เนี่ยมันก็มีน้อยกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าพิกเซลมันน้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ ISO 6400 นะ เพื่อนๆจะเริ่มเห็นต่อมาแล้วว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่าง A7CR กับ A7C Mark II สีผิวก็เริ่มมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วเพราะว่าเกิดการโดนรบกวนของ noise เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยในส่วนมืดมันก็จะเริ่มมีเม็ด noise เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการทดสอบที่ 25,600 นะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่า A7CR เนี่ยมันจะมีอมเขียวตุ่นๆแล้วนะครับ เพราะว่าสีมันเริ่มผิดเพี้ยนในการดัน ISO เยอะๆนะ A7C Mark II เนี่ยสียังไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วลองตัดสินใจกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ใน Dynamic ของ A7CR เนี่ยทำได้ดีกว่านะ ถ้าเอามาขุดเอามาอะไรครับในเลเวลที่เป็น ISO ต่ำๆนะ แต่ถ้า ISO สูงๆเนี่ยมันจะเกิด noise เยอะแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติเลย ต่อมานะครับเป็นที่ 32,000 นะครับ ISO เพื่อนๆจะเห็นละ A7CR เนี่ยมันจะเขียวมากๆ แล้วตัว A7C Mark II เนี่ยมันก็ยังคงสภาพได้อยู่ แต่มันก็จะเริ่มมีสีผิดเพี้ยนเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูไปพร้อมๆกันนะแล้วต่อมานะครับเป็นที่ 32,000 นะ A7CR แล้วก็อีกตัวหนึ่ง A7C2 เนี่ยเป็นที่ 51,200 นะครับ มันมีความน้อยเนี่ยมันเกิดได้คล้ายๆกันนะ ซึ่งเวลาผมเอามาเทียบผมรู้สึกว่ามันคล้ายกัน ซึ่งตัว A7C2 เนี่ยมันโดนเคลมไว้ว่ามันสามารถจัดการ noise ได้ดีกว่า A7CR แต่ความคมชัดเนี่ย A7CR จะเหนือกว่านะครับสำหรับ A7CR ถ้าเป็นความคมชัดเพราะว่าพิกเซลเขาเยอะกว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมีการทดสอบ A7CR เทียบกับ A7R5 ให้ดูด้วยว่าไฟล์เป็นยังไง เพราะว่าเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนะครับ แต่หลายๆคนอยากสงสัยว่าสีเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันต่อ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง A7CR กับ A7RV นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ ISO 100 เนี่ยสีของทั้ง 2 ตัวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นตัว A7CR นะครับ ขวามือจะเป็นตัว A7RV นะซึ่ง A7RV กับ CR เนี่ยสีมันจะโดยความรู้สึกส่วนตัวนะสีมันจะมีความ diff ต่างกันเล็กน้อยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าสีผิวทาง A7CR นะครับจะมีความสว่างๆกว่า A7RV เล็กน้อยนะครับอันนี้แต่งได้นะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซีเรียสมากเพื่อนๆลองดูจากในคลิปนะอันนี้ที่ ISO 100 นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เปรียบเทียบไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า A7CR เนี่ยมันแตกต่างอะไรกับ A7RV นะครับแน่ๆฟังก์ชันของ body ภายนอก A7RV จะเหนือกว่า A7CR แน่นอนไม่ว่าจะเป็น EVF หรือว่า body ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ ISO 1000 นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว A7CR เนี่ยกับ A7RV เหมือนกันทุกประการเลยเป็นเซ็นเซอร์เดียวกัน ความคมความชัดของภาพ ความใสความ clean เนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ noise ก็ให้ลักษณะเดียวกันเลย เพื่อนๆลองดูแล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ระหว่าง A7CR กับ A7RV นะครับว่าเป็นยังไง ต่อมานะครับเป็นที่ ISO 2000 นะ ISO 2000 เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า noise มันก็เกิดขึ้นมันก็ลักษณะเดียวกันแหละ สีผิวที่ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพผมเองผิวผมก็ลักษณะคล้ายๆกันทั้ง 2 ตัว แต่ก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวความ diff ของสีมันต่างกันเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นที่ ISO 4000 นะ noise ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นชัดเจน เพราะว่าพิกเซล 61 ล้านทั้งคู่ ความคมชัดของภาพก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ คือในมุมมองของผมเนี่ยตัว ISO ที่ทำได้ดีของตัว A7RV กับ CR เนี่ยจะอยู่ประมาณ 4,000 นะ ถ้ามากกว่า 4,000 เนี่ยจะเริ่มแบบเป็นเม็ดเม็ดเยอะขึ้นละ แล้วก็ความคมชัดจะเริ่มตกลงบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเม็ดสีเนี่ยที่เกิดขึ้นเยอะนะครับ ต้องมาแก้ในโปรแกรมค่อนข้างเยอะ แต่ที่ ISO 100 ถึง 4,000 เนี่ยผมว่าใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ISO 4000 เพื่อนๆก็จะเห็นจากคลิปนะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวความเป็นเอกลักษณ์ของตัว RV กับ CR เนี่ยคือพิกเซลมันเยอะ มันก็จะมี noise เกิดขึ้นบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเลย ส่วนสีผิวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมันแตกต่างกันเล็กน้อยนิดเดียว แต่ condition ที่ตั้งเนี่ย condition เดียวกันคือค่าอุณหภูมิแสงอยู่ที่ 5,500 นะครับ แล้วก็เซตไฟเหมือนกันทั้งคู่ ต่อมานะครับเป็นที่ ISO 6400 นะ 6400 เพื่อนๆจะเห็นว่าเม็ด grain เม็ด noise เนี่ยเกิดขึ้นเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่ามันเป็นเซนเซอร์เดียวกัน มันก็จะได้ลักษณะออกมาแบบเดียวกันนะครับ ความคมชัดก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับ แล้วก็มีความละเอียดที่สูงอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ ISO 12,800 นะ เม็ดสีก็จะเริ่มเกิดขึ้นเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูจากในคลิปแล้วลองตัดสินใจกันดูเปรียบเทียบกันดูแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา ผมอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นต่างๆ ในกล้องรุ่นต่างๆนะครับ จะได้เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำคลิปรีวิวในอนาคตต่อไป ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ISO 25,600 นะครับ ทั้งคู่ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีของภาพเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่า noise มันเริ่มเยอะแล้วมีแสงสีโดนรบกวนนะครับ สีมันจะเริ่มเขียวๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นจากในภาพนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ ใกล้ๆว่ามันจะเริ่มเขียวๆแล้วตรงบริเวณที่เป็นโซนมืดนะครับ โซนดำเนี่ยมันจะเริ่มเขียวขึ้นมานะครับเนี่ยอันนี้ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนของโซนมืดกับโซนผิวเนี่ยมันจะเริ่มมีสีเข้ามาปะปนนะครับ เป็นสีเขียวสีต่างๆนะสีมันเริ่มผิดเพี้ยนไปนะครับ เพราะว่า ISO มันโดนดันขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆ และต่อมานะครับจะเป็นที่ ISO 32,000 นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสีมันเริ่มมีความผิดเพี้ยนค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับ เพราะว่าในส่วนต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มมีสีของตัว noise ทำให้สีมันเพี้ยนไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูจากคลิปนี้แล้วก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูเนาะในคลิปนี้ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัวสีต่างๆ ทั้งกล้องทั้ง 3 ตัวเนี่ยเปรียบเทียบกันเป็นยังไง แล้วก็มีค่า noise ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ แต่พิกเซลเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะที่ noise มันจะสูงกว่าตัวพิกเซลน้อย อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วฝากติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยขอบคุณมากๆครับ